ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์สไตล์ครูแต้วค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำศัพท์ที่ควรรู้ บูรณาการระหว่างวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และศิลปะค่ะ วัตถุประสงค์ นักเรียนจะได้รู้จักคำศัพท์ที่ใช้เฉพาะในรายวิชาคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ เรียนรู้ภาษาไทยผ่านการประสมคำและการสมาสของคำจนเกิดคำศัพท์ใหม่ เรียนรู้ควบคู่ไปพร้อมกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ผ่านบทเรียนออนไลน์ที่ประกอบด้วยภาพการ์ตูนน่ารักน่ารัก สีสันสวยงาม เสียงบรรยายได้สุนทรียภาพด้านศิลปะค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาปูพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยกันก่อนค่ะเด็กๆ นั่นก็คือคำสมาสนั่นเองค่ะ คำสมาสคือคำที่เกิดจากการนำคำในภาษาบาลีและสันสกฤตมารวมเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดคำใหม่ โดยยังมีเค้าของความหมายเดิมอยู่ ลักษณะเด่นก็คือนำคำมาเรียงต่อกัน ไม่ได้มีการดัดแปลงรูปอักษร แล้วก็มีการออกเสียงอะ อิ อุ ระหว่างคำค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้คำศัพท์ที่ควรรู้คำแรกกันเลยค่ะ คำว่าคณิต หรือคณิตะ ที่แปลว่าการคำนวณ บวกกับคำว่าศาสตร์ ที่แปลว่าระบบวิชาความรู้ เมื่อนำมารวมกันจะได้คำใหม่ว่าคณิตศาสตร์ อ่านว่าคณิตศาสตร์ค่ะ หมายถึงวิชาที่ว่าด้วยการคำนวณ ภาษาอังกฤษคือคำว่า mathematics คำว่าวิทยา ที่แปลว่าความรู้ บวกกับคำว่าศาสตร์ ที่แปลว่าระบบวิชาความรู้ เมื่อนำมารวมกันแล้ว จะได้คำว่า วิทยาศาสตร์ อ่านว่า วิทยาศาสตร์ค่ะ หมายถึงวิชาที่เกี่ยวกับสิ่งต่างๆในธรรมชาติ ภาษาอังกฤษคือคำว่า science คำต่อไป คำว่า สัจจะ ที่แปลว่าความจริงแท้ บวกกับคำว่าพัจนะ หรือพจน์ ที่แปลว่าข้อความ เมื่อรวมกันแล้วจะได้คำว่า สัจพจน์ อ่านว่า สัจพจน์ค่ะ หมายถึงข้อความที่เป็นความจริง ภาษาอังกฤษคือคำว่า axiom คำว่า มัธยะ ที่แปลว่ากลาง บวกกับคำว่าฐาน ที่แปลว่าตำแหน่ง จะได้คำใหม่ว่า มัธยฐาน อ่านว่า มัธยฐาน หมายถึง ค่าของข้อมูลที่อยู่ตรงกลางหลังจากเรียงลำดับ ภาษาอังกฤษคือคำว่า median แต่ถ้าเรานำคำว่าฐานที่แปลว่าตำแหน่ง ไปบวกกับคำว่านิยมที่แปลว่ากำหนดหรือชื่นชอบ จะได้คำใหม่ว่า ฐานนิยม อ่านว่า ฐานนิยมค่ะ หมายถึงค่าของข้อมูลที่มีการซ้ำมากที่สุด ภาษาอังกฤษคือคำว่า mode คำว่าทศที่แปลว่าสิบ บวกกับคำว่า นิยม ที่แปลว่ากำหนดหรือชื่นชอบ จะได้คำใหม่ว่า ทศนิยม อ่านว่า ทศนิยม ความหมายจำนวนที่อยู่ในรูปฐานสิบ ภาษาอังกฤษคือคำว่า decimal คำว่าสม หรือคำว่าสมะ ที่แปลว่าเท่ากัน บวกกับคำว่าการ ที่แปลว่างาน หรือสิ่ง จะได้คำใหม่คำว่า สมการ สามารถอ่านได้สองแบบก็คือ สมการ หรือ สมการ หมายถึงข้อความที่แสดงการเท่ากัน ภาษาอังกฤษคือคำว่า equation คำว่ากายที่แปลว่าตัวหรือร่างกาย มาสมาสกับคำว่าภาพ ที่แปลว่าความมีหรือความเป็น จะได้คำใหม่คือคำว่า กายภาพ อ่านว่า กายภาพ หมายถึง เรื่องเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต สสาร และพลังงาน ภาษาอังกฤษคือคำว่า physical คำว่าเอก ที่แปลว่าหนึ่ง มารวมกับคำว่าภพ ที่แปลว่าความมีหรือความเป็น จะได้คำใหม่คือคำว่า เอกภพ อ่านว่า เอกภพ หมายถึง ระบบสุริยะ หรือระบบจักรวาล ภาษาอังกฤษคือคำว่า universe นอกจากนี้ยังมีคำศัพท์ที่ควรรู้อีกมากมายในรายวิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นจากการสมาสของคำ เช่น คำว่าเรขา บวกกับคำว่าคณิต ได้คำว่า เรขาคณิต หรือ geometry สัญ บวกกับคำว่าลักษณ์ ได้คำว่า สัญลักษณ์ หรือ symbol คำว่าสุข บวกกับคำว่าภาพ ได้คำว่า สุขภาพ หรือ health คำว่าพัน บวกกับคำว่ากรรม ได้คำว่า พันธุกรรม หรือ heredity คำว่าสัตว์ บวกกับคำว่าแพทย์ ได้คำว่า สัตวแพทย์ หรือ veterinary คำว่าจุล บวกกับคำว่าอินทรีย์ กลายเป็นคำว่าจุลินทรีย์ หรือ ไมโครออร์แกนิซึม และอีกคำหนึ่งนะคะคำว่าปรมะ บวกกับคำว่าอนู จะได้คำว่าปรมาณู หรือ atomic ได้ความรู้แล้ว อย่าลืมนำความรู้ไปใช้กันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วอย่าลืมติดตามเรื่องราวน่ารู้ และสาระดีๆ ได้อีกในบทเรียนต่อไปนะคะ